สวยไร้ทิฏฐิข้อดีของการโสด โสดแล้วสวยขึ้น เบลล่าออกงานอีเวนต์ล่าสุด ออร่าจับสมเป็นนางเอกซุปตาร์ สวัสดีครับคุณผู้ชมหลังจากที่ผันตัวเป็นสาวโสดนั้นก็ดูเหมือนว่านางเอกซุปตาร์อย่างเบลล่าราณีแคมเปญเธอจะสวยขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับและอย่างเมื่อวานนี้นะครับวันที่ 23 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับเบลล่าได้ออกงานอีเวนต์แรกนะครับหลังจากที่เธอหายป่วยจากโควิดเบลล่าอยู่ในชุดเดรสสีน้ำเงินผ่าข้าง พร้อมทั้งสวมรองเท้าส้นสูงเดินอยู่กลางฟลอร์บริเวณข้างนะครับก็มีบอดี้การ์ดนักข่าวและแฟนคลับลุมล้อมถ่ายรูปนั่นเอง และยิ่งแสงแฟลชสาดส่องบอกได้เลยนะครับว่าออร่าของเธอมาเต็มสวยสง่าสุดๆเลยนะครับซึ่งสำหรับเบลล่าเรื่องแรกที่เธอได้เล่นในช่อง 3 นะครับก็เป็นเรื่องละครพรพรหมอลเวงนะครับประกบคู่กับบอยปกรณ์รับบทเป็นต้นยงนะครับหญิงสาวที่มาสลับร่างสลับวิญญาณกับน้องเมย์เด็กน้อยร่างกายอ่อนแอนะครับซึ่งละครเรื่องนี้นะครับก็ทำให้เธอเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นในปีเดียวกัน และเธอก็ได้แสดงละครเรื่องนะครับสุภาพบุรุษจุฑาเทพนะครับที่คู่กับเจมส์จินะครับที่สร้างชื่อเสียงให้กับเธอ โดยเธอนะครับได้คว้ารางวัล Daily The Great นะครับ Award ในสาขาดาวรุ่งหญิงที่สุดแห่งปีในปีนั้นด้วยนะครับจากการโหวตของชาวไทยนะครับเอาเป็นว่านะครับตอนนี้โสดแล้วนะครับทำอะไรก็ได้นะครับแถมยังสวยขึ้นอีกด้วยนะครับคุณผู้ชม